สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม แบงค์ปั๊มเคลื่อนด้านหลังนะครับเป็นแบงค์1บาทร.8พิมพ์ญี่ปุ่น ผ่านใช้งานมาแล้วสีเข้มเลขสวย87474ด้านหลังปั๊มเคลื่อนชิดด้านบนหายากครับ ก็มาดูกันนะครับ ใต้คลิปวิดีโอมันจะมีช่อง YouTube อยู่กดไปที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักแล้วก็วิดีโอหน้าหลักดูได้20คลิปแต่ถ้าเลือกวิดีโอจะดูได้400คลิปย้อนหลังนะครับกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพได้เลยครับเพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆจะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ อันนี้ผมขยายให้ดูใกล้ๆเอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ เป็นไงสวยไหมครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพได้เลยครับจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆจะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ ขยายอีกครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนๆจะได้ดู คลิปแบงค์เก่าๆโบราณหายากแบบนี้นะครับ อีกแน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ